สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เห็นไหมครับวันนี้เจอไส้เดือนยักษ์อีกแล้ว ผมโยนปากกาไปเทียบนะครับ ดูตัวของไส้เดือนสิครับ โอ้ ไม่รู้เขาจะไปไหนเขาเนี่ย มุดอยู่ในหญ้าไปเรื่อยเลย อันนี้ยาวเกินศอกนะครับ เห็นหัวเขาละ นู่นนู่นนู่นหัวเขาอยู่นู่น เหมือนงูเลย ไส้เดือนคงไม่ฉกหรอกเนาะ เห็นไหมครับกำลังเลื้อยไป ตัวนี้นี่ยาวเกิน50 เซนแน่นอนครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วเลื้อยเร็วด้วย เทียบไปดูอีกทีครับ เห็นไหมครับว่า ปากกาต่อกันกี่ด้ามครับกว่าจะยาวเท่าตัวเขาเนี่ย กว่าหางจะมาพ้นนะครับ พักนี้เจอบ่อยครับ น่าจะอากาศเย็น เขาก็เลย เลื้อยออกมาหาที่อยู่ใหม่ หัวใหญ่มากเลยตัวก็ใหญ่ จะไปอยู่ที่ไหนเนาะ พอดีผมกำลัง ตัดหญ้าบริเวณนี้อยู่นะครับหญ้ามันยังขึ้นไม่เยอะหรอกแต่ต้นมันเริ่มสูงแล้ว ก็เลยเห็นเขาเนี่ยครับใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเล็มออกเขาเรียกเล็มเครื่องเล็มหญ้าเห็นไหมครับ พอเล็มเสร็จก็จะโล่ง มาสะดุดตากับไส้เดือนยักษ์ตัวนี้แหละครับ ก็เลยเดินไปเอาโทรศัพท์ มา เดินถ่ายเขา ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปแล้วไปไหนไม่รู้ ไม่รู้เขาจะไปไหนนะครับ แต่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ